เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ บลิปปี้
เฮ้ย ผมเองบลิปปี้ ดูซิเราอยู่ที่ไหน ใช่ ท่าจอดเรือไงครับ ท่าจอดเรือ คือบริเวณที่มีเรือจอดอยู่ไงล่ะครับ <laughs> เจ๋งดี มาทางนี้สิ ว้าว วันนี้เรามาที่ศูนย์สิ่งมีชีวิตทางทะเล ในเบลลิงแฮม วอชิงตัน เราจะได้ทำความรู้จักกับสัตว์และปลาเจ๋งๆกัน ใช่ ผมชอบปลา ว้าว ไปกันเลย ว้าว โอ้ ไงครับ ชื่ออะไร
หวัดดี ฉันเคซี่คุณล่ะ
อ๋ออ๋อ สวัสดีครับ เคซี่ ผมบลิปปี้ ทำอะไรอยู่เหรอครับ
อ๋อ กำลังวาดรูปเพื่อนในทะเลของฉันบนเพดานอยู่นะคะ
ว้าว นั่นใช่ฉลามหรือเปล่าครับ
แน่นอน ฉลามหลังหนามค่ะ
ว้าว โอ้โห เจ๋งมาก รูปวาดสวยดีนะ แต่เอ๊ะ ผมขอเดินสำรวจในศูนย์หน่อยได้ไหมล่ะครับ
เชิญเลยค่ะ
<laughs> ว้าว ดูที่นี่สิครับ ว้าว ต้องสนุกแน่ๆเลย ได้รู้จักสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไปกันครับ โอ้โห ดูสิครับ เห็นไหม นี่คือปลาสเก็ต มองแทบไม่เห็นเลย เพราะว่ามันพรางตัวเข้ากับหินรอบๆตัว ก็เหมือนกับที่ผมพรางตัวกับสัตว์ตัวนี้ เพราะว่ามันต่างก็มีสีส้ม ปลาสเก็ตพรางตัวกับก้อนหิน ซึ่งเรียกว่าการพรางตัว ว้าว ช่วยให้มันปลอดภัยจากนักล่าไงล่ะครับ ว้าว ว้าว ดูตู้นี้สิครับ <laughs> มีปลาน่ารักน่ารักเยอะเลย สวัสดี ไง ว้าว พวกมันว่ายไปมา ดูสนุกทีเดียวเลยล่ะครับ ในนี้มีอะไรอีกนะ โอ้ มีสาหร่ายทะเล โขดหิน ใช่แล้ว เคซี่บอกว่ามีปลาไหลอยู่ในตู้นี้ด้วย ว้าว เธอจะให้อาหารมันพอดี เย้
ไงบลิปปี้ เห็นปลาไหลหมาป่าไหม ถ้าหลบอยู่ในถ้ำน่ะ บางทีเวลาหิวก็จะออกมาทักทาย แม้น่าจะบึ้งตึง แต่ก็เป็นเพื่อนของฉันค่ะ บางทีก็ให้ลูบท้อง กินของว่าง เธอชอบกินกุ้ง ดูนะ เธอจะออกมากินไหม
ว้าว สัตว์เจ๋งๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ชอบสัตว์พวกนี้จัง ว้าว ดูสิครับ ว้าว ในถังนี้ มีปูสาหร่ายอยู่ว้าวมองเห็นไหมว้าวดูสิขอเอาสาหร่ายเคลป์ออกก่อนนะโอ้โหอยู่นี่ไงว้าวปูสาหร่ายเจ๋งตรงที่มันพรางตัวได้ครับมันพรางตัวเข้ากับอาหารที่มันกินถ้ามันกินอาหารสีน้ำตาลตัวของมันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลด้วยครับหรือถ้ากินอาหารสีน้ำตาลเข้มอย่างสาหร่ายเคลป์นี้มันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลเข้มด้วยว้าวเจ๋งดีจังโอ้ดูสิกุ้งตัวเล็กสวัสดีเจ้ากุ้งน่ารักจังเลยขอลูบหน่อยละกันนะ นี่แน่โอ้โห <laughs> เป็นไง น่ารักจริงๆโอ้พอพูดถึงกุ้งดูนี่สิครับ ว้าวเหมือนกุ้งเลยว่าไหมเหมือนเปลือกกุ้งเลย ว้าวใช่กุ้งกับปูพวกมันทำสิ่งที่เรียกว่าลอกคราบครับใช่สิ่งที่อยู่ข้างนอกเช่นเปลือก เกิดหลุดออกจากตัวจนเหลืออุ๊ยอุ๊ยโอ้ เออเหลือเออแค่เปลือกของกุ้งไงล่ะครับเพราะว่าหลุดออกจากกุ้ง <laughs> โอ้โห ดูเจ้าจิ๋วนี่สิครับว้าว มันคือปูเสฉวน ว้าวเป็นปูที่อาศัยอยู่ในเปลือกครับคอยดูนะถ้าเกิดผมหยิบมันขึ้นมามันจะเข้าไปหลบอยู่ข้างใน เอาละ ว้าวเออเห็นไหมล่ะครับ ว้าว ใช่เมื่อกี้นี้มันอยู่ข้างนอกตอนนี้เข้าไปหลบแล้วเพื่อป้องกันตัวเองเอาละผมจะค่อยๆวางคืนที่เดิมครับ ว้าวดูตู้นี้สิครับน่าจะมีทั้งปู ปลาและอื่นๆอีกมากสาหร่ายทะเลก็เยอะแยะเลยเห็นปลาข้างล่างไหมสวัสดีเจ้าปลานี่หิวกันหรือเปล่า ใช่ ดูนี่นะครับ ผมมีอาหารแสนอร่อยให้กับพวกมันด้วยใช่ครับเป็นอาหารที่มีประโยชน์กับปลาก็เหมือนกับที่พวกเรากินผักกันนั่นแหละครับ <laughs> มีประโยชน์ต่อร่างกายเอาล่ะกินเลยนะเจ้าปลาเอาเลยเอาเลย ว้าว ดูเปลือกหอยพวกนี้สิสวยๆทั้งนั้นเลยอันนี้อันใหญ่มากเลยดูสิครับว้าวเกือบเท่ามือของผมเลยว้าว เอาละโอ้โหอันนี้เงาวับเลยว้าวอู้อันนี้ยื่นออกมาเยอะเลยครับ <laughs> ว้าว โอ้โห อันนี้ก็ยื่นเหมือนกัน แต่ยื่นเป็นปุ่มๆนะ <laughs> ว้าว สวยๆทั้งนั้น อ้าว เฮ้ย มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย นี่เป็นสัตว์ที่ถูกสตาร์ฟเอาไว้ อย่างตัวนี้คือปลากระเบนครับ วี่วี่ นี่ผมนึกออกแล้ว เราน่าจะสำรวจแถวนี้ เผื่อจะมีสัตว์สตาร์ฟตัวอื่นๆ <laughs> อ้าว ดูนี่สิครับ เต่าทะเลตัวใหญ่ยักษ์ ว้าว เต่าทะเลน่ะเก่งมากๆ ว่ายน้ำอย่างสง่างาม ว่ายไป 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 <laughs> น่ารักที่สุดเลย โอเค อยู่นี่นะ <laughs> ว้าว ดูนี่สิครับ แซลมอนตั้งสองตัว โอ้โห เหมือนตัวหนึ่งจะวางไข่ อีกตัวไม่ได้วาง ว้าว ดูพวกมันว่ายสิ ว้าว แซลมอนเป็นปลาที่เจ๋งมาก ตัวมันก็ใหญ่ ใช่ สองตัวนี้แค่ตัวเล็กๆ เอาละครับ เอามาวางไว้ตรงนี้จะได้ไม่ตกลงไปนะ โอ้โห สิงโตทะเลตัวใหญ่ยักษ์ ตัวนี้น่าจะเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ แต่สิงโตทะเลตัวจะใหญ่มาก แล้วส่งเสียงร้องอุ๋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 ง <laughs> น่าอายจัง โอ้โห น่ารักจังเลย <laughs> โอเค วางคืนที่เดิมดีกว่านะ ว้าว นี่อีกตัวหนึ่ง ว้าว หอยกาบตัวใหญ่ๆ โอ้ดูสิ เหมือนเปลือกแข็งๆ ใช่ ว้าว ดูข้างในนี้สิครับ เห็นอะไรไหม ใช่ มีไข่มุกด้วย ว้าว สวยมากเลยล่ะครับ ว้าว เงาวับเลย <laughs> เคยได้ยินว่าไข่มุกเกิดมาจากการระคายเคือง ซึ่งก็จริงนะ โอ้โห ดูนี่สิครับ ว้าว เปลือกหอยอีกอัน ใช่ นี่คือปูเสฉวนครับ ใช่ ดูสิ เห็นปูไหม แล้วมันจะหลบเข้าข้างใน เพื่อป้องกันตัวเห็นไหม อยู่บนพื้นแบบนี้ แล้วก็โผล่ออกมาปุ๊บ แล้วเดินไต่ไปเรื่อยๆ แล้วก็หลบเข้าไปอีก <laughs> เอาละวางเอาไว้ก่อนนะ อยู่ตรงนี้นะ <laughs> ว้าว นี่อีกตัวครับ ใช่ นี่เป็นปลา ดูสิ มันแบนแค่ไหน ใช่ ทำตัวแบนๆ มีสองตาอยู่ด้านบนด้วย ใช่ นอนคอยอยู่ที่ก้นท้องทะเล มีชื่อว่า ปลาฮาลิบัต ปลาฮาลิบัตตัวใหญ่มาก ใช่ ตัวนี้มันเล็กไปหน่อยครับ <laughs> โอ้โห น่ารักสุดๆเลย <laughs> รู้ไหมว่าตัวนี้ตัวอะไร ใช่ นี่คำใบ้ ใช่แล้วมันคือม้าน้ำครับ ใช่ รูปร่างเหมือนกับม้าเลย มีหางน่ารักน่ารักม้วนอยู่ แล้วดูซินี่อะไร ในกระเป๋าเล็กๆนี่โอ้ม้าน้ำแรกเกิดไงล่ะครับ ว้าว ไง ว้าว สีสันสวยงาม ว้าว โอเค ไหนดูซิ ว้าว ยังเหลือนี่ ใช่ ดูนี่สิครับ วาฬเพชฌฆาต ใช่ วาฬออก้า ว้าว น่ารักจังเลย ว้าว ปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกยักษ์มันฉลาดมากๆ ใช่ มันมีหนวดยาวๆ แปดเส้นครับ วู้ ข้างใต้มีตัวดูดไว้เกาะที่ต่างๆ โอเค อ่ะ เอาไว้ที่นี่ โอ้โห โอ้ ตรงนี้มีวาฬอยู่ด้วยครับ ว้าว วาฬเองก็ตัวใหญ่มาก กินทีละเยอะๆ ใช้อากาศหายใจ มันจะ แล้วสูดลมเข้า มุดลงไปในน้ำ แล้วอยู่ใต้น้ำได้มากๆ โอ้เฮ้ย ดูสิ วาฬเบลูก้า ว้าว ตัวขาวจั๊วะเลย <laughs> ครับ ขาวเหมือนกับหิมะเลย ใช่ วาฬเบลูก้า ชอบอยู่ในน้ำที่เย็นจัดมากเลยครับ <laughs> วู้วู้วู้ ว้าว ดูสิครับ เฮ้ย นี่อะไรเหรอครับเนี่ย
นี่คือกรงจับปูและโชคดีวันนี้จับปูได้เยอะเลยค่ะ
โอ้ใช่เลยล่ะครับ ได้ปูมาเยอะเลย เป็นปูอะไรเหรอครับเนี่ย
เป็นปูสวยงามหรือปู slender หน้าตาเหมือนปูดันจีเนสเคยเห็นปูดันจีเนสไหมคะ
อ๋อครับ อ๋อครับ อ๋อใช่ แต่นี่ตัวใหญ่กว่าหรือเปล่า
ค่ะ นี่เกือบโตเต็มที่แล้วนะคะ
โอ้โห โอ้ ว้าว หยิบออกมาดูใกล้ๆสักตัวได้ไหมครับเนี่ย
ฉันว่าเอามาสองตัวแล้วดูว่าตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียดีกว่าค่ะ
โอเค ฟังดูน่าสนุกดีนะ <laughs> ว้าว ดูสิครับ <laughs> ได้ปูมาสองตัวแล้ว เอาละว่าแต่รู้ได้ยังไงว่าตัวไหนตัวผู้หรือตัวเมีย
โอ้เป็นคำถามที่ดีค่ะ คนถามเยอะเลย เริ่มจากปูตัวเมียก่อนนะคะ และเราดูที่ท้องมัน ค่อยๆพลิกดูด้านล่าง จะเห็นว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมนแล้วก็กว้างกว่านะคะ เมื่อเทียบกับตัวผู้ เพราะต้องมีที่สำหรับเก็บไข่ไว้ใต้ท้องเลยต้องเผื่อที่ไว้ แต่ตัวผู้ไม่จำเป็นค่ะ
โอเค งั้นตัวนี้เป็นตัวเมีย ตัวนี้เป็นตัวผู้
ถูกต้องค่ะบลิปปี้
ว้าวลองดูครับ ว้าว เจ๋งสุดๆเลย และผมชอบทำท่าปูซะด้วย <laughs> ได้รู้จักสัตว์ทะเลไปด้วยกันสนุกดีนะครับว่าไหม ใช่ ยอดเยี่ยมมากๆ มีทั้งปลาน่ารักและสัตว์ต่างๆ ว้าว เหลือเชื่อที่พวกมันอาศัยอยู่ใต้น้ำ ส่วนคุณกับผมอาศัยอยู่บนบกครับสำคัญมากที่เราต้องช่วยกันรักษาน้ำให้สะอาด ใช่ เอาละต้องปิดรายการแล้ว แต่ถ้าอยากดูรายการมากกว่านี้ที่ต้องทำก็แค่ค้นหาชื่อผม ไปสะกดชื่อผมพร้อมกันนะ B L I P P I Blippi เก่งมาก เอาละจะไปเรียนต่อแล้วนะ <laughs>